สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการคดีดังฝังใจ รายการที่จะพาทุกคนไปพูดถึงคดีดังที่ทำให้คุณ ย้อนกลับไปถึงเรื่องราวและสาเหตุปมต่างๆที่เกิดขึ้น วันนี้พบกันในตอน
ร้ายเดียงสา คดีของ CARLY GREGG นั้นเป็นเหตุสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในเมืองแบรนดอน รัฐมิสซิสซิปปี ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนมีนาคม 2024 ซึ่งเป็นการฆาตกรรมแม่และการพยายามฆ่าพ่อเลี้ยง ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงอายุเพียง 14 ปีเท่านั้น CARLY GREGG เป็นเด็กหญิงที่มีปัญหาทางสุขภาพจิต ซึ่งส่งต่อมาจากพ่อแท้ๆของเธอ และการใช้ยาเสพติด ซึ่งเป็นเรื่องที่แม่ของคารีไม่รู้ CARLY GREGG เริ่มมีอาการซึมเศร้า รู้สึกไม่มีความสุข และเคยทำร้ายตัวเอง เธอยังใช้กัญชา และยังมีโทรศัพท์แบบใช้แล้วทิ้ง เพื่อทำในสิ่งที่แม่ไม่รู้มาก่อน อาการเหล่านี้ของคารีได้ส่งผลให้เธอมีอารมณ์แปรปรวนรุนแรงมากยิ่งขึ้น วันที่ 19 มีนาคม 2024 วันนั้นเพื่อนของคารีได้ตัดสินใจเปิดเผยเรื่องราวให้กับแอสลีย์ผู้เป็นแม่ของคารีว่าคารีนั้นมีพฤติกรรมการใช้สารเสพติด และพฤติกรรมของเธอนั้นก็แย่ลงเรื่อยๆ ทำให้แอสลีย์ผู้เป็นแม่นั้นไม่สามารถนิ่งนอนใจได้ ในวันนั้น แอสลีย์และคารีเดินทางมาถึงที่บ้าน คารีนำสุนัขออกไปด้านนอก ก่อนที่แอสลีย์ผู้เป็นแม่จะเดินตรงเข้าไปสู่ห้องของคารีเพื่อที่จะค้นหาอุปกรณ์เสพยาเสพติด และโทรศัพท์มือถือที่เธอนั้นซ่อนไว้ ซึ่งสิ่งต่างๆนั้นทำให้ความเครียดและความกังวลใจเกิดขึ้นกับคารี หลังจากที่คารีกลับเข้ามาในบ้านและเห็นว่าแอสลีย์นั้นกำลังอยู่ในห้องของเธอกำลังรื้อค้นหาอุปกรณ์เสพยาของเธอ จึงทำให้เธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เกิดความเครียด ความโกรธถึงขีดสุด เธอจึงเดินย้อนกลับไป หยิบปืน.35 แมกนัม และเดินย้อนกลับมา ก่อนที่เธอนั้นจะลงมือสังหารแม่ของเธอ ถึง 3 นัด หลังจากสิ้นเสียงของแอสลีย์ผู้เป็นแม่ คารีเดินออกมาจากห้อง พร้อมกับใช้มือถือของแอสลีย์ส่งข้อความไปหาพ่อเลี้ยงของเธอ ซึ่งก็คือฮิวสไมลี่ โดยทำว่าแอสลีย์เป็นคนส่งข้อความหา ถามว่าเธอนั้นจะกลับบ้านกี่โมง เมื่อฮิวพ่อเลี้ยงกลับมาถึงบ้าน คารีได้พยายามใช้ปืนยิงไปที่ฮิว แต่ฮิวก็สามารถต่อสู้และแย่งปืนจากคารีได้ แต่อย่างไรก็ตามตัวฮิวเองยังได้รับบาดเจ็บบริเวณคอและหัวไหล่ด้านขวา
I need you to talk to me. What is your son wearing?
She was in jeans and a grayish t-shirt. She's got short, brownish hair.
So, jeans, a gray t-shirt, short brown hair.
She ran into the backyard. I tried to follow her. She jumped the fence.
Look, let me see, step out real quick for me. All right. Hey, so what I'm gonna do.
ในขณะที่คารีถูกจับกุมและดำเนินคดี ทนายฝ่ายจำเลยของคารีเองได้พยายามอ้างว่าเธอนั้นมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตรุนแรงและอยู่ในภาวะจิตหลอน ซึ่งในวันเกิดเหตุ อย่างไรก็ตาม คารีไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และนี่ก็คือเหตุผลของทนายฝ่ายจำเลย อย่างไรก็ตามคณะลูกขุนและศาลได้มีการพิจารณาคดีของคารีถึง 5 วัน คณะลูกขุนตัดสินว่า CARLY GREGG นั้นรู้สึกตัวถึงการกระทำของเธออยู่ตลอดและไม่รับข้อแก้ตัวเรื่องความผิดปกติทางจิต ผลการพิจารณาคดี คารีถูกตัดสินในข้อหาฆาตกรรมระดับหนึ่งและการพยายามฆ่าพ่อเลี้ยงและยังทำลายหลักฐาน จนทำให้เธอนั้นต้องได้รับโทษแบบผู้ใหญ่
Ms. Gregg, please rise and come to the podium,
จำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มี การลดโทษ
along with your attorneys. All right, the verdicts appear to be in proper form. Verdict of the jury is count one. We, the jury, find the defendant, Carly Madison Gregg, guilty of first-degree murder as charged in the indictment. Count two. We, the jury, find the defendant, Carly Madison Gregg, guilty of attempted murder as charged in the indictment. Count three. We, the jury, find the defendant, Carly Madison Gregg, guilty of tampering with evidence as charged in the indictment. Please be seated, Ms. Gregg. Ladies and gentlemen, the jury is custom for the court to poll the jury. I have to do it each time. I'm not being, and for each count, I'm not being rude. The quickest way for me to get through this is just simply point at you and you answer out loud. As to count one, we, the jury, find the defendant, Carly Madison Gregg, guilty of first-degree murder as charged in the indictment. Beginning on the first row, ma'am, is that your verdict? Sir, is that your verdict? Ma'am, is that your verdict? Sir, is that your verdict? Ma'am, is that your verdict? You got to answer out loud, ma'am. I'm sorry. On the back row, sir, is that your verdict? Ma'am, is that your verdict? Ma'am, is that your verdict? Sir, is that your verdict? Ma'am, is that your verdict? Ma'am, is that your verdict? Ma'am, is that your verdict?
คดีนี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาทางจิตและการใช้สารเสพติดที่ไม่ได้รับการดูแลและแก้ไขอย่างทันท่วงทีส่งผลให้เกิดโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจ นอกจากนี้เองยังแสดงถึงความสำคัญของการสนับสนุนด้านสุขภาพจิตและการสื่อสารในครอบครัวโดยเฉพาะเมื่อสมาชิกคนใดคนหนึ่งส่งสัญญาณถึงความเครียดหรือปัญหาทางอารมณ์